หนึ่งที่เขารดน้ำมนต์แบบมีชื่อมีเสียง นะ ห้ามชนผมเด็ดขาดนะ นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นบรรยากาศที่วัดหูช้าง ใครที่ยังไม่เคยมารดน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะผมบอกเลยว่าถ้าอยากจะได้น้ำมนต์ดีๆนี่ถ้าเป็นสายน้ำมนต์นะ นะครับสายน้ำมนต์และครูบาอาจารย์ของท่านนะครับเอ่อ อาจารย์อ้อนเนี่ยเป็นหลานพระอาจารย์ตี นะที่อยู่วัดหูช้างหูช้างเนี่ยนะจะไม่ผิดแน่นอน นะมาได้นะที่วัดหูช้างนะครับ หูช้างหรือเส้นกาญจนา นะอยู่ที่กาญจนา นะครับอยู่เส้นกาญจนาเนี่ยผู้ชมไม่ไกลไม่ไกลนะก็อยู่ในเขตของกรุงเทพเนี่ยเขตตลิ่งชันใกล้ๆกันเขตกรุงเทพเนี่ยนะไม่ไกล ก็กลัวหนาวอ่ะ อืมแกกลัวหนาว เห็นไหมก็เป็นห่วงเขากลัวหนาวผ้ามาห่มให้อืม นะครับเป็นบรรยากาศอยู่ที่วัดหูช้างนะ นะครับใครยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญ มาได้ นะต่อ หลายคนถามว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยที่วัดหูช้างนะ ทักทายครับทักทาย ทักทายทุกคน นะเป็นมิตรภาพที่ดีนะมีกี่ปุ่มกดให้หมดนะทักทายนะผมบอกให้แล้วก็จะมีมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วได้บุญด้วยนะเปิดช่องทางแล้วก็ได้บุญนะแชร์ให้กับทางวัดครับ ลืมแชร์ให้กับทางวัดนะคุณผู้ชม เขาก็จะอาบแบบ ทีละแถว เพราะเขาคนเยอะเขาก็ทยอยอาบ นะ อันนี้ไม่เคยมามาได้ นะ มาได้ นะ นะครับอยู่ที่วัดหูช้าง หลายคนถามว่าอุ้ย ตกใจหมดเลยกำลังตั้งหน้าตั้งตา เสียงเก้าอี้ ครับลูกนะครับ ขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับ เราตรงนี้นะครับ เหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับ ขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับเราตรงนี้นะครับ เหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับ ดูทั้ง TikTok ด้วย ดูไหนปกติดูไหน ดู ดู TikTok ก็ดูอะไร ดูทุกระบบ อ๋อมันช่องทั้งขัง ทั้งขัง เออสองเท้าก่อนเดี๋ยว
รอพี่ไฟ